สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับ หลังจากจบเกมห้าหัวใจใต้ชายคาเดียวกันไปแล้วก็ ต้องใช้เวลา move on จากคุณหมอนะ วันหนึ่งเลยนะ อยากจะให้มีภาคต่อจริงภาค3อ่ะ พูดแล้วก็เสียดายอยากกลับไปเล่นต่อ <laughs> โอเคงั้นเราก็มาเล่นเกมอื่นกันดีกว่า เรามาต่อไอ้ วิวาห์ใบสั่งตายภาค3เราเล่นไว้2ภาคแล้วเรามาต่อภาค3ดีกว่าไป ลุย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  ข้อควรระวังเกมนี้ประกอบไปด้วยประเพณีพื้นบ้านจีนดั้งเดิมมากมาย บางฉากอาจจะมีเรื่องราวที่แปลกประหลาดและน่าระทึกขวัญซึ่งอาจทำให้ผู้เล่นรู้สึกไม่สบายใจได้เยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีก็ควรเล่นภายใต้การดูแลของผู้ปกครองขอแนะนำให้คนที่เป็นโรคหัวใจป่วยทางจิตความดันโลหิตสูงสตรีมีครรภ์และผู้ที่ไวต่อการตื่นตระหนกหวาดกลัวตกใจง่ายออกจากเกมนี้ไปทันทีเรื่องราวที่ปรากฏในเกมเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเท่านั้น และเอฟเฟกต์แอนิเมชันที่สร้างขึ้นเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดโปรดอ่านประกาศอย่างละเอียดซะก่อนก่อนที่จะเล่นเกม ถ้ามึงใจแข็งไม่พอมึงก็ออกไปซะอะไรประมาณนี้ ไปลุย แนะนำให้สวมใส่หูฟังเพื่อการเล่นอย่างสนุกสนาน ก็จัดไป โอ้ปักผ้าเหรอ หอดนตรีนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเอาไว้เล่นดนตรี ตั้งค่าเกมก่อนนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเกมมันจะสนุกเปล่าวะแต่มันติดลิขสิทธิ์ดิไม่เป็นไรหรอกได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ก็พอละ ไปเริ่มเกม reset การเริ่มเป็นปัจจุบันเมื่อกี้ก็ลองกดเข้าไปดูแล้วลองดูเฉยว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะไปดู ตราบห้าทะเลสาบและจันทรายังคงอยู่ขอเพียงแค่อดทนย่อมได้เคียงคู่กันในสักวัน อ๋อคำมาเป็นคำคมเลยเหรอ
你是不是故意的？让你二爷爷给我下马威是吧？
นี่ คุณจงใจให้ปู่รองของคุณข่มฉันใช่ไหม หวังเจียวถง
不是的，彤彤。
เปล่านะถงถงไม่ใช่อย่างนั้น
包包也弄脏了，
กระเป๋าของฉันเปื้อนหมดเลย
这是什么脏东西？洗不掉的吧？
จะล้างออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
我也没想到，
ผมก็ไม่รู้
二爷爷他竟然会这样。
เหมือนกันว่าปู่รองจะทำแบบนั้นน่ะ เซินโม่ชิงเหรอโอเค
你怎么会想不到？那可是你二爷爷，
นี่คุณจะไม่รู้ได้ยังไงกันนั่นปู่รองของคุณนะแต่บื้อเอ้ย
蠢男人！
彤彤，我真的……
ถงถงคือว่าผมน่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
干什么呀？差点把我甩出去！
นี่นายทำอะไรเนี่ยฉันเกือบกระเด็นออกไปแล้วนะ มึก
差点就撞到人了。
ชนซะแล้วสิเอ๊ะ หายไปไหนแล้วอะ
什么呀？
อะไรกันกลางป่ากลางเขาแบบนี้จะมีคนที่ไหนกัน
荒郊野外的，哪里有人啊？
刚刚我真的看到了，
แต่เมื่อกี้
路上有几个人抬着花轿。
ผมเห็นคนแบกเกี้ยวเจ้าสาวบนถนนจริงนะ
哪有人在大晚上办婚礼，
ใครมันจะมาจัดการงานแต่งในดึกๆดื่นๆแบบนี้กัน เอ๊ะ หรือว่าอย่ามาอำฉันนะ
你可别吓我！
可能是我看错了吧？
ผมอาจจะตาฝาดไปเองก็ได้นะ
车轮陷进泥坑了，我下去看一下。
รอเราติดหล่มซะแล้ว ผมจะลองไปหาดูก่อนนะ
蠢男人！
แต่บื้อเอ้ย
啊，那边有条河，我去洗一下。
เอ๊ะ ตรงนั้นมีแม่น้ำอยู่ ฉันไม่รู้ว่าจะล้างคราบบนกระเป๋าออกหรือเปล่า
不知道包包能不能洗干净呢？
หวังเจียวถงได้เดินไปที่ริมแม่น้ำคนเดียว อ๋อกระโดดคำใบ้เหรอ อ๋อ เหมือนเดิมเลย เดินไปยังกองสิ่งของที่อยู่ในริมแม่น้ำหยิบของออกมาเก็บแผ่นไผ่ อ๋อ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อันเนี้ย อ๋อ เนี่ย แผ่นไม้ที่เต็มไปด้วยโคลน เหมือนจะมีตัวอักษรที่เขียนเอาไว้ วางไว้หน้าล้อรถที่ติดหล่มเพื่อสร้างทางลาด อ๋อ โอเค แผ่นโลหะ อันนี้เหรอ โอเค น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ ไหนลองดูซิ ลองดูอีกทีซิ ไหนได้ไหม อ๋อ ได้แล้ว หลุดแล้ว ขึ้นมาได้สักที ฮ่า ที่นี่มืดตื้อๆเลย เรียกถงถงให้รีบกลับดีกว่า
彤彤，我们走了。
ถงถง ไปกันได้แล้ว นี่เหรอถงถง เอ๊ะ
那是
เอ๊ะ นั่นมาอะไรกันน่ะ
什么呀？
เอ้ย โอ้ ไม่ได้กินกูหรอกจ้า วิวาใบสั่งตายสาม นี่รัก นี่รักหรือนี่รักวะ นี่รัก มีไม่โทรด้วยนะ ประมาณ1 ชั่วโมงก่อน
嗯，这什么茶呀，真难喝！
ชาอะไรเนี่ยรสชาติไม่ได้เรื่องเลย ปู่รองของคุณช้าจัง
啊，你二爷爷真慢，
ห้องเราก็จัดเสร็จแล้วทำไมเขาถึงยังไม่ออกมาอีกล่ะ
我们房间都整理好了，他怎么还没出来？
嘘，小声点。
เบาๆหน่อยปู่รองใส่ใจเรื่องขนบธรรมเนียมมากนะ
二爷爷很注重礼数，女人拖地长辈，他会不高兴的。
ถ้าคุณจู้จี้กับผู้อาวุโสท่านจะไม่พอใจเอานะ
你们家规矩真多，又不是旧社会大家族。
บ้านของพวกคุณเนี่ยกฎเกณฑ์เยอะจังเลยนะ ไม่ใช่ตระกูลเก่าแก่สักหน่อย
啊，二爷爷，
คุณปู่รอง
她就是我女朋友彤彤。
เธอคือแฟนของผมครับ ชื่อถงถง
彤彤，
ส่วนถงถงนี่คือปู่รองของผมเองล่ะ
这是我二爷爷。
二爷爷好。
สวัสดีค่ะ คุณปู่รอง ฮึ ถือชา
左手拿茶杯，不成礼数。
มือซ้ายช่างไม่รู้ธรรมเนียมเอาซะเลย
还有这打扮，
ไหนจะแต่งตัวเหมือนกับเด็กกระโปโล
像个小孩子一样，
ไร้ระเบียบสิ้นดี
不成体统。
啊，
ฮะ
可青青
แต่ชิงชิงก็
这面相
โง่เฮงแบบนี้
果然各福相。
ดวงกินผัวเง่งๆฮะ นี่อะไรกันเนี่ย
二爷爷，
คุณปู่ครับ
别这样。
อย่าทำแบบนี้สิครับคุณปู่
莫青啊，我早和你说了，这女人不
โม่ชิงฉันเคยบอกแกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผู้หญิงคนนี้ไม่เหมาะสม
合适，
8 อักษรไม่สมพงกัน
八字不合，面相也不好，
โง่เฮงก็ไม่ดี สู้คนก่อนไม่ได้เลย
哪儿都不如以前那个。
你们，
เซินโม่
沈梦琪，你们什么意思呀？你们串通起来给我下马威是吧？
ซิง นี่พวกคุณหมายความว่ายังไง นี่พวกคุณกำลังรวมหัวข่มฉันเหรอ
彤彤，我没有。
ถงผมเปล่านะ
我回去睡了。
ฉันจะไม่นอนแล้ว หวังเจียวถงวิ่งออกไปแล้วด้วยความโมโห ล็อกประตูด้วย
这个女人
ฮึ นางผู้หญิงคนนี้
还没过门
ไม่ทันได้แต่งเข้ามา
就敢耍脾气，
ก็กล้าเหวี่ยงวินสักขนาดนี้แล้ว
我就说了，这样的女人不能要啊！
ฉันบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าจะเลือกผู้หญิงแบบนี้มา
爷爷，
โธ่คุณปู่
您刚才的话确实太过分了，
เมื่อกี้คุณปู่ก็พูดเกินไปนะครับ นี่มันสมัยไหนแล้ว
这都什么年代了，
ยังจะพูดเรื่องขนบธรรมเนียมล้าสมัยอะไรแบบนั้นอีก
您不能总拿那些封建礼数和迷信来说事儿啊。
ความเชื่องมงายอะไรพวกนั้นน่ะ
不讲了，不讲了。
เออ ไม่พูดก็ได้ ไม่พูดก็ได้
从小就怕事，
ตอนเด็กๆขี้กลัวโตมาก็ยังกลัวผู้หญิงอีก
长大了还怕女人，
ไม่ได้เรื่อง
没出息，
ฉันขี้เกียจที่จะสนใจแล้ว
懒得管你。
ปู่รองก็กลับเข้าห้องของตัวเองไปแล้ว ฮ่าทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ไปได้นะ ต้องไปปลอบถงถงสักหน่อยแล้ว เธอก็ล็อกประตูจากด้านนอกเอาไว้ จะออกไปยังไงดีล่ะเนี่ย บทที่1มองหาเกี๊ยวมันปู ยามให้ ยามให้ ฮะ ยามร้องไห้เหรอ <laughs> ยามร้องไห้ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยามให้ ไม่รู้ ไม่ใช่ยามร้องไห้นะ โอเค อ๋อ คุณปู่รองกำลังโมโหอยู่ อย่าเพิ่งไปรบกวนท่านดีกว่า โอเค ประตูเนี่ย กลอนประตูถูกล็อกจากด้านนอกเอาไว้ ต้องหาอะไร มายกออกซะแล้ว โอเค ทางนี้ก็หน้าต่างก็ไม่ได้ ไฟก็ไม่ได้ เช็คของก่อนนะ เช็คของรอบๆก่อน ปฏิทินเหรอ 3 1 อะไรวะ 3 3 1 2 2 9เหรอ น่าจะเป็นตัวเลขที่สำคัญ โอเค ต้นไม้ก็ไม่มี ในหมู่บ้านมีประเพณีที่แปลกๆอะไรนะ ในหมู่บ้านมีประเพณีที่เป็นประเพณี <laughs> ชุในหมู่บ้านมีประเพณีแปลกๆที่ชอบใช้กลไกล็อกของ เหมือนจะเป็นประเพณีและเทคนิคที่ได้รับมาจากหมู่บ้านใกล้เคียง ได้ยินมาว่าความเชื่อไสยศาสตร์ อ๋อ ได้ยินมาว่ามีความเชื่อไสยศาสตร์ แต่ผมก็ไม่กล้าที่จะฟังเรื่องพวกนี้หรอก เลยไม่ได้สนใจมันมากนัก อ๋อ ต้องไขถึงจะเปิดได้เหรอ โอเค น่าจะต้องไปหาอะไรก่อน คุณปู่รองความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จึงชอบจดรหัสผ่านเอาไว้ หรือไม่ก็ใช้ของที่อยู่รอบๆแทนรหัสผ่าน น่าจะหาได้ไม่ยาก รหัสผ่าน ไอ้ตัวนี้เปล่าวะ มีกี่ตัววะ 1 2 3 4 5 5 ตัวเหรอ 1 2 3 4 5 6 6 6 ตัว ดูอย่างอื่นก่อนแล้วกัน เอ๊ะ มีอะไรอยู่ในกระถางด้วย ขี้ธูปเพียบเลย ถ้าทำโต๊ะ หรือเสื้อผ้าเปื้อน ปู่ต้องด่าผมแน่ อ๋อ ต้องหาอะไรมาหรือเปล่า ทางนี้ ลงจ้า ล็อกไว้ โอเค อ๋อ นี่หรือเปล่ารหัสวะ อาจจะเป็น 1031229เริ่มจาก 031229 ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ หรือว่าขึ้นต้นด้วย 120329 120329 1 2 0อ๋อ ได้จริงด้วย อะไรอะถ้วยและช้อนที่มีอักษรอายุยืน โอเค เก็บไว้ก่อน อ๋ออันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วโอ้ย เอาถ้วยนี้มาใส่นี่หรือเปล่าวะ ดูคำใบ้ก่อน อ๋อ ใช้ตักขี้ธูปในกระถางบนโต๊ะบูชา โอเค ตักขี้ธูปแป๊บนึง นี่ไง อ๋อ โอเค ชามที่ใส่ขี้ธูปไว้จนเต็ม เรียบร้อย อ๋อ เป็นอุปกรณ์ตักขี้ธูปแต่กลับถูกฝังอยู่ใต้ขี้ธูปอ๋อ เดี๋ยว หรือว่าเอานี้ไปเขี่ยเปิดไอ้นั่นวะ เปิดประตูหรือเปล่าวะ ใช้ยกกลอน อ๋อ โอเค อันนี้เหรอ เรียบร้อย ได้แล้ว เปิดแล้ว อันนี้ใช้ไปทำอะไรอ่ะ ดูก่อน อ๋อ เทใส่ในกาน้ำเพื่อทำน้ำขี้ธูป โอเค อ๋อ ที่นี่ก็จะมี อ๋อ โอเค นี้ประตูที่เราออกมาใช่ไหม เอ๊ะ เมื่อก่อนไม่เคยล็อกไว้นี่นาประตูนี้ หรือว่าช่วงนี้มีโจรออกมาละวาด ไม่สามารถใช้มือเปล่าบิดลวดที่รัดเอาไว้ได้ โอเค อันนี้ไม่ได้ อันนี้อะ มืดเกินไปต้องเปิดไฟก่อน อ๋อ เชือกโคมไฟขาด มันเลยอยู่สูง จับไม่ถึง อ๋อ อันเนี้ย ประตูล็อก อ๋อ ต่อให้เรียกเธอ เธอคงไม่สนใจ ต้องหาวิธีอื่นแล้ว ไม่รู้ว่าหน้าต่างเปิดไว้หรือเปล่า หน้าต่างเหรอ ทำไมหน้าต่างถูกล็อกจากด้านนอกล่ะ เมื่อก่อนไม่เคยล็อกนี่นา เพราะอะไรกันแน่นะ ไปถามคุณปู่รอง ท่านคงไม่สนใจ หาทางเองแล้วกัน ปกติคุณปู่รองก็มักจะเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้เอาไว้ในห้องเก็บของเสมอ โอเค เปิดไฟ เก้าอี้ อ๋อเนี่ย ในถ้วยชาว่างเปล่า โอเค นี่อะไรอ่ะ หรือว่าใส่นี่วะ นี่หรือเปล่า เออจริงด้วย โอเค น้ำที่ใส่ผงขี้ธูป ดูจากทรงแล้วน่าจะต้องเอาไปใส่แก้วชา เออจริงด้วย โอเค อ๋อแล้วมีตัวอักษรขึ้นมา ตัวอักษรขึ้นมาเหรอ หรือว่าต้องใช้กับอะไรอะ ประตูล็อกเหรอ แถวนี้เหรอ นี่ถ้วยชากล่องนี่ กล่องอะไรอะ หนึ่งเฮ้ยแต่สีเหมือนถ้วยชาเลยวะใช่ป่ะ เออจริงด้วย โอเคน่าจะต้อง ถ่ายรูปไปละ ไหนนะถ่ายรูปไปนะถ่ายรูปไปนะแป๊บนึงนะจ๊ะ สักครู่ รูปถ่ายเหรอ ถ่ายรูปไว้แป๊บนึงนะไป สักครู่นะขอเวลาแป๊บใครจะจำได้ปะ โอเค น่าจะต้องเลื่อนตามสีใช่ไหม ไอตัวนี้น่าจะเป็นสีเขียว สีเขียว สีแดงก็น่าจะเป็น ตัวนี้โอเคถูกแล้วสีแดง สีแดงตัวนี้สีเหลืองอ่ะ สีเหลืองตัวนี้ โอเค สีส้มอ่ะ สีส้มตัวนี้ สีม่วงอ่ะ โอเคน่าจะเป็นประมาณนี้ละ ได้ไหม เรียบร้อย กุญแจเก่าอ่ะ กุญแจที่ดูเก่ามากเลยอ่ะ โอเค น่าจะเปิดเอาไว้เปิดอันนี้ไม่ใช่ที่เห็นที่เรากุญแจ
是莫青吗？
โม่ชิงเหรอ
哎呀，这么晚了还在外面乱翻什么呀？
ดึกขนาดนี้แล้วมัวค้นหาอะไรอยู่
我找点东西。
ผมหาของอยู่ครับ
哎呀，快回屋吧！
รีบกลับไปเข้าห้องได้แล้วช่วงนี้มีเรื่องอัปมงคลเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
最近村里啊闹不干净的东西，
กลางคืนไม่ค่อยที่จะปลอดภัย
晚上不太平。
คุณปู่รองเชื่อเรื่องงมงายมากมาย ถึงผมจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้แต่ก็พอได้ยินคุณปู่รองพูดขึ้นมาทีไรก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทุกทีเลย นี่ไงตรงนี้ได้ไหม อ๋อได้แล้ว อ๋อครีมน่าจะต้องเอาไปงัดลวดแน่นอนเลย อ๋องัดลวดเหรอ เรียบร้อยจ้า เอส โอเค มานี่ก็มืดตึ๊บไม่ใช่ใช่ทางนี้ป่ะอันนี้ประตูนี้ดิ เอ๊ะเหมือนมีคนอยู่ข้างหน้านั่นใครกัน มายืนอยู่ตรงนั้นกลางดึกกลางดื่นแบบนี้ โอ้หุ่นไล่กานี่เองตกใจหมดเลย ป้ายเหรอ ห้ามพังหุ่นไล่กา มิเช่นนั้นกรรมจะตามสนองโอเค อันนี้อะไรอ่ะเครื่องตัดที่ ใช้ตัดหญ้าเลี้ยงสัตว์โอเค เก็บอะไรได้ป่ะไม่ได้นะ ฟางแห้งกระจัดกระจาย หิ้วไปลำบาก รถของฉันจอดอยู่ตรงนั้น โอเค หุ่นไล่กาเหรอ เอ๊ะ หน้ากากหุ่นไล่กาขยับเองเหรอ สงสัยลมคงจะพัดละมั้ง โอเค ได้แถบผ้ามาเหรอ ถ้าดึงแรงๆ ฟางคงจะหลุดรุ่ย ปู่รองคงจะเป็นคนหัวโบราณ ถ้าทำแบบนี้ต้องโดนด่าแน่ ถ้าซ่อมหุ่นไล่กาเสร็จ คงไม่ผิด อ๋อ เดี๋ยว ถ้ามันเกี๊ยวอะไรอ่ะ เกี๊ยวมันปูเหรอ เกี๊ยวเจ้าสาว แต่งงานดึกขนาดนี้เนี่ยนะ แถมยังไม่จุดโคมไฟสักดวง น่ากลัวชะมัด ทำไมยืนนิ่งอย่างนั้นล่ะ น่าขนลุกชะมัด ผมไม่เข้าไปดูหรอกนะ เชือกนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ นำไปวางไว้บนเครื่องตัดในทุ่งนา อ๋อเนี่ย ตัดเลย โอเค ได้เชือกที่ตัดแล้ว ตัดเป็น3ท่อน ที่นี่ก็เลือกเอาไปมัดฟาง อ๋อจริงด้วยนับมัดฟางแล้ว ฟาง1มัดเหรอ หรือเอาไปตัดอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ไม่ได้ตัดไม่ได้แล้ว หยิบมันได้ปะ ไม่ได้ อ๋อ ดูคำใบ้ก่อนดิ คำใบ้ก็น่าจะเป็นใช้เสียบด้านขวาของหุ่นไล่กาเพื่อทำเป็นแขน อ๋อ เนี่ยเหรอ ซ่อมแขนข้างนี้เสร็จแล้ว ถ้าทำอีกข้างพังก็ถือว่าเจ้ากันไป ฮะ หล่นมาเองเลยเหรอ ฟางก็ไม่ได้หลุดนี่นะ มันต้องมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลแน่ๆ แต่ว่าลมพัดอะไรแบบนั้นเนี่ยนะ ฮะ เลิกคิดดีกว่า ที่คีบฟืนเหรอ ใช้กันทั่วไปเอาไว้คีบถ่าน ถ่านอะไรวะ อ๋อ ดูคำใบ้ก่อน อ๋อ ใช้คีบเชือกโคมไฟที่ห้องเก็บของ อ๋อ โคมไฟที่เราไม่ถึงใช่ไหม นี่ อ๋อ ได้แล้ว แชะ เฮ้ย เดี๋ยว ใครมันแอบดูเรา ข้างนอกหน้าต่างมีคนอยู่ ตาฝาดไปแง่งๆ ต่อให้เป็นโจรก็ปีนสูงขนาดนั้นไม่ได้หรอก ใช่ ตาฝาดแน่ อ๋อ ที่นี่มีอะไรบ้าง ใส่ถ่าน ฟิล์มเคาน์เตอร์ที่ถูกดึงออกมาเหรอ กุญแจเหรอ ถูกล็อกเหรอ ดินสอหกเหลี่ยม หรือว่าดินสอไปม้วนฟิล์มวะ เคยเห็นเขาทำในหนังกันใช่ไหม เออ จริงด้วย แท็ก13เหรอ อ๋อ น่าจะต้องเอาไปเปิดแล้ว แต่ไม่มีถ่านดิ อ๋อ ต้องใส่ถ่านก่อนถึงจะเล่นได้ อันนี้อะไรอ่ะ ศาลเจ้า เหรอ มีรูปนกด้วยเหรอ แบบนี้ แบบนี้ อ๋อ เรียบร้อย อ๋อ เล็บทองแดงโบราณ ส่วนปลาย ถูกตะไบจนแบน เล็บทองแดงเหรอ น่าจะเอาไปทำอะไรวะ ดูคำใบ้ก่อนนะจ๊ะ ใช้ไขน็อตบนตุ๊กตา อ๋อ โอเค มีแขกมาเยอะเลย มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย พวกเขากระซิบกระซาบอะไรกันอยู่
啊，还没睡啊？
อ๋อ ยังไม่นอนอีกเหรอ
来，给唐仙姑问个好。
มาทักทายเซียนกูสิ ทางเซียนกูเป็นญาติของครอบครัวเรา
唐仙姑和我们家沾亲，
เรียกว่าคุณย่าทวดก็ได้นะ
辈分大着呢，
เธอเก่งมากเลยล่ะ
你得叫太姑奶奶，
ทำคลอดก็ได้ปราบผีก็ได้ด้วย
那本事。
你就套近乎吧，
คุณก็พูดเกินไปแล้ว
就这小村子呀，
ในหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้
谁家和谁家
มีเชื้อสายเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละ
论祖上不沾点亲呢？
อีกอย่างฉันก็แค่ปัดเป่าโชคร้ายได้เท่านั้น
我那点本事啊，也就治治晦气，
แต่ปราบผีน่ะทำไม่ได้หรอก
鬼可降不了。这就是莫青啊，
โม่ชิงเหรอ
多帅的小伙儿啊！
หล่อจริงๆเลยนะ เรียกฉันว่าคุณยายทั้งแล้วกัน
就叫我汤婆婆吧，
ไม่ต้องเรียกคุณยายทวดหรอกมันฟังดูแก่นะ
别叫太姑奶奶，把我喊姥姥。
<laughs> ยายไม่ต่างกันเหรอ
汤婆婆好。
อ๋อ สวัสดีครับคุณยายทัง
莫青啊，你去睡吧。
โม่ชิงไปนอนเถอะ
哎，来，
พวกเราต้องคุยกันต่อดีกว่า
我们继续说事儿啊。
ตั้งแต่ที่หมู่บ้านจางหลิง ร้างผู้คน นี่ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วสินะ
就是从藏灵村荒了开始，
เฮ้ยเชี่ยเกี่ยวกับหมู่บ้านจางหลิงด้วย
得
จู่ๆก็มีเงาวาบผ่านออกไปนอกหน้าต่าง
又来了，
อีกแล้ว
今天比往常闹得还凶啊！
วันนี้หนักกว่าที่ผ่านมาอีก ชาวบ้านได้กล่าว
确实不对劲儿，
นี่มันไม่ปกติแล้ว
只怕
เกรงว่าจะมีเรื่องที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นจริงๆแล้วล่ะ
是真有了啥坏东西。
就是啊，打那时开始，
ตั้งแต่ตอนนั้นก็มักจะพบเห็นสิ่งที่เป็นอัปมงคล
村里就总看到些不干净的东西，
ทั้งยังมีคนล้มป่วยอยู่บ่อยๆ
还总有人得病。
พอไม่มีคนเซ่นไหว้สิ่งอัปมงคลที่หมู่บ้าน
只怕是啊，上游那村里的邪门东西没人拜了，
ต้นน้ำ ก็เกรงว่ามันจะออกมาอาละวาดแล้วสิ
都跑出来。
พวกเขากำลังคุยเรื่องงมงายอะไรกันอีกแล้ว หาของให้เจอดีกว่า รีบไปดีกว่า ไม่อยากจะฟังเรื่องน่ากลัวแบบนี้ต่อไปแล้วล่ะ ถ้าทงทงอยู่ที่นี่ เธอคงจะสนใจมากเลย อ๋อ นี่เหรอ โอเค ได้อะไรอ่ะ อ๋อ ได้ถ่าน น่าจะต้องเอาไปใส่ไอ้นั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เอาถ่านออกแล้วทำไมยังร้องได้อ่ะ
你
เฮ้ย
从小就爱玩娃娃，
ตอนเด็กๆก็ชอบเล่นตุ๊กตา
这长大了还这么没男子气概呀！
โตมาก็ยังเล่นของพันนี้อยู่อีกเหรอไปนอนซะ เลิกทำขายหน้าสักทีเถอะ
去睡觉，别在这丢我的脸。
不是，
ไม่ใช่นะแต่ตุ๊กตาตัวนี้มัน
这个娃娃他自己。
เอาถ่านออกแล้วทำไมตุ๊กตายังขยับได้ล่ะ หรือยังมีกระแสไฟฟ้าตกค้างอยู่ ผมก็ไม่ค่อยที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้หรอกนะ เอาไปใส่ในนั่นก่อน เนี่ย
前请姬娘子送子来，
ขอให้เจ้าแม่อาถรรพ์ประทานบุตร
前请姬娘子送子来。
ขอให้เจ้าแม่ประทาน เจ้าแม่อาถรรพ์ประทานบุตร เสียงคุณปู่รองนี่นะ ฟังดูหนุ่มกว่าตอนนี้นิดหน่อย คงอัดไว้นานแล้ว แต่ก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องความหมายสักเท่าไหร่ อะไรอะ
前请姬娘子送子来，前请姬娘子。
ขอให้เจ้าแม่อาถรรพ์ อ๋อโอเค อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ ยังไงอ่ะ อักษรพวกนี้ความหมายมันมีไหมอ่ะ มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวเหรอ เอามาจากไหนวะ อักษร10ตัวนี่เหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อักษรอยู่ที่ไหนเอ่ย 3โอเคได้มาก็จะเป็น โอเคตามนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เรียบร้อยครับ นี่คือกุญแจที่ไขห้องล็อกหน้าต่างสินะ คงต้องใช่แล้วล่ะ น่าจะต้องเปิดห้องล็อกหน้าต่าง
你们想干什么？大晚上开我的门要行凶啊！
นี่พวกคุณคิดทำอะไรกันน่ะ เปิดประตูเข้ามาในห้องฉันกลางดึกแบบนี้ คิดจะทำอะไรเนี่ย คิดจะทำเรื่องไม่ดีเหรอ หึ ทำไมมีคนยืนอยู่หน้าประตูห้องแขกเต็มไปหมดเลย
从莫青和我说想娶她那天起，
ตั้งแต่ที่โม่ฉิงได้บอกฉันว่าจะแต่งงานกับหล่อนก็มีแต่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้น
村里就没好事。今天他一来呀，
เกิดเรื่องในหมู่บ้านนี้
这些不干净的东西
วันนี้พอหล่อนมาถึงไอ้พวกสิ่งอัปมงคลพวกนั้นมันก็ได้อาละวาดหนักกว่าเดิมแล้ว
就闹得更凶了。哎呀，他肯定就是个煞星，
โถ่เอ้ย หล่อนเป็นตัวกาลินีเป็นปรปักษ์ต่อครอบครัวเราแน่
来克我们家来了。你是个神婆子，
คุณเป็นแม่หมอนี่นะทำไม
你怎么就不明白呢？
ไม่เข้าใจเรื่องนี้ล่ะ
荒唐！
เหลวไหลทั้งเพ
老婆子，我是神婆子，
ฉันเป็นแม่หมอนะไม่ใช่ยายเพี้ยน
又不是疯婆子，
และยังไม่ได้พิสูจน์ให้แน่ชัดจะไปกล่าวหาหล่อนแบบนั้นได้อย่างไร
还没搞明白呢，怎么？
哎不讲了，
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
你给他驱驱邪就知道了。
ลองไล่สิ่งอัปมงคลออกจากร่างกายของหล่อนเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านคนหนึ่งได้สาดน้ำบางอย่างเข้าหาหวังเจียวถงเซินโม่ชิงก็รีบพุ่งตัวเข้าไปหาทันทีแต่ก็ห้ามไว้ไม่ทัน ฮึ
这是什么
นี่มันอะไรกันเนี่ยกระเป๋าของฉันเปื้อนหมดเลย
呀？包包都弄脏了！这村里人精神都有问题，
ชาวบ้านบ้าที่นี่มันบ้าไปแล้ว
我要回家了。
ฉันจะกลับบ้านแล้ว
二爷爷，你怎么能这样？
คุณปู่ทำไมถึงทำแบบนี้นี่มันเกินไปแล้วนะ
太过火了吧！
我是为你好，
ฉันทำแบบนี้เพราะหวังดี
不说别的，
ดูอย่างตอนนี้สิ
这个时候
หล่อนก็ยังมัวแต่ห่วงแต่กระเป๋าอยู่ได้ผู้หญิงที่ห่วงแต่ของนอกกายแบบนี้อย่าไปแต่งด้วยเลย
还关心什么包？你这样爱慕虚荣的女人，
不是的，
ไม่ใช่นะครับถงถงน่ะ
彤彤他
沈墨清，
เซินโม่ชิง
这种情况，我们不能住在这里了。
พวกเราคงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ
我先带彤彤回城里。
ผมจะพาถงถงกลับเข้าเมืองก่อน
这招有点邪呀，
ดูท่าไม่ดีเลย
怕是会引来啥不干净的东西。
เกรงว่าจะดึงดูดสิ่งอัปมงคลมา โม่ชิงมาแลกเบอร์กันไว้สิ
莫青，
หากเกิดเรื่องที่แปลกประหลาดก็โทรหาฉันนะ
我们记下电话，万一……
โม่ชิงนี่หยิบมือถือออกมาและแลกเบอร์กับคุณยายตามมารยาท
哎呦，这是
โอ้โห
智能手机呀！
นี่มันสมาร์ทโฟนนี่นะ แต่ไม่เท่านี้ทันสมัยจริง
老太太还挺潮流，
ฉันยังใช้ไม่เป็นเลย
我就用不明白这个，
มือถือรุ่นเก่าก็ยัง
老年机都。
沈墨清，
เฉินโม่ชิง เฉินโม่ชิงมีเรื่องที่อยากคุยกับคุณปู่รองอีกแต่ต้องจำใจเก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็วิ่งไปหาแฟนสาว หลังจากนั้นไม่นาน
二爷爷脾气古怪，
คุณปู่รองก็เป็นคนที่แปลก
和我家里人也因为闹矛盾很久没来往了。
ท่านไม่ได้ไปหาสู่กับครอบครัวของผมมานานมากแล้ว
其实他人挺好的，
แต่ก็มีเรื่องขัดแย้งกันแต่ท่านก็
尤其对我爸和我，就像对亲儿亲孙一样好。
ดีกับผมมาตลอด ดีกับผมและพ่อมาตลอด
他就是太迷信了，
เพียงแต่ท่านเชื่อเรื่องงมงายที่มากเกินไป
向我要过你的照片和八字后，就说我们不合适，
พอขอรูปถ่าย และแปะตัวอักษรของคุณไป
说是书上看的。
ก็บอกว่าเราไม่เหมาะสมกัน เห็นบอกว่าได้ดูมาจากหนังสือน่ะ
那你还带我来这个鬼地方？
แล้วนายก็ยังพาฉันมาที่บ้าๆแบบนี้เนี่ยนะ
你是不是故意的？
นายจงใจให้ปู่รอง
让你二爷爷给我下马威是吧？
ของนายข่มฉันใช่ไหม
不是的，彤彤。
เปล่านะถงถงไม่ใช่อย่างนั้น
包包也弄脏了，
กระเป๋าของฉันเปื้อนหมดเลย
这是什么脏东西啊？
จะล้างออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
洗不掉的吧？
我也没想到，
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
二爷爷他竟然会这样。
ปู่รองจะทำแบบนี้น่ะ
你怎么会想不到？
นี่นายจะไม่รู้ได้ไงนั่นปู่รองของนายนะตาบื้อเอ้ย
那可是你二爷爷，蠢男人！
彤彤，我真的……
ถงถงคือว่าผมน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก็ตอนที่เราเริ่มเรื่องมาไง
车轮陷进泥坑了，
ล้อติดหล่มซะแล้ว
我下去看一下。
เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนนะ
蠢男人！
ตะบื้อเอ้ย
啊，那边有条河，
เอ๊ะตรงนั้นมีแม่น้ำอยู่ไม่รู้ว่าจะล้างคราบบนกระเป๋าออกหรือเปล่านะ
我去洗一下。不知道包包能不能洗干净了。
หวังเจียวถงได้เดินไปยังริมแม่น้ำคนเดียว
彤彤，
ถงถงไปกันได้แล้วไปกันเถอะ
我们走了。
อ๋อนี่ไงตอนที่เราเริ่มเล่นตอนแรกไง
那是
เอ๊ะนั่นมาอะไรกันน่ะ
什么呀？
แล้วถงถงก็ถูกพาตัวออกไปใช่ไหม
彤彤
ทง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  อ๋อเรากระโดดตามลงไปเหรอ แล้ว อ้าว แล้วใครอยู่ข้างบนนั่นน่ะ หุ่นกระดาษเหรอ มองหาเกี๊ยวมันปู บทที่1 <laughs> เฮ้ย จบแล้วบทที่1เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ เกมนี้นะ บทที่1ก็ปาไป29 นาทีก็ใช้ได้อยู่ มองหาเกี๊ยวมันปู ประมาณนั้น <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวมาเล่นไปทีละบทแล้วกัน จะได้ไม่เยอะ ไม่มาก ไม่น้อย พอดีพอดีไป ค่อยๆไปเรื่อยๆ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปนะ จะเป็นไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ See you again นะครับ อย่าลืมไปกินเกี๊ยวมันปูกันนะ บ๊ายบายครับ